คำถามจากข่าวสารสำหรับเสริมสร้างผู้แรกเชื่อเล่มที่หนึ่งบทที่สี่การยอมรับด้วยปาก คำถามเพราะเหตุใดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทันทีที่คนเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ควรจะต้องเปิดปากยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าคนทั้งปวง ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะยกตัวอย่างได้เหมือนกับเด็กเล็กๆอายุ สองสาม ขวบแต่ว่าถ้าเขาเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นพูด เขาก็อาจจะต้องเป็นใบ้ไปตลอดทั้งชีวิตดังนั้นเนี่ยก็ให้เรามองเห็นว่าบางทีถ้าคริสเตียนคนหนึ่งยินดีเชื่อในพระองค์แล้วแต่ไม่ได้สร้างความเคยชินในการยอมรับหรือเปิดปากยอมรับองค์พระเจ้าต่อหน้าคนอื่นตั้งแต่ตอนที่เขาได้รับความรอดใหม่ๆสุดท้ายแล้วผ่านไป สิบถึงยี่สิบ ปีเขาก็อาจจะเป็นใบ้แล้วก็ไม่สามารถพูดเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเมื่อเราเชื่อในพระองค์แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเราเชื่อในพระองค์จริงๆต่อหน้าคนอื่นด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเริ่มเปิดปากนั่นก็เป็นการเริ่มต้นก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิ่งเป็นพยานให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้มากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราทันทีได้รับความรอดเราไม่เปิดปากเลยตั้งแต่แรกสุดท้ายเราก็อาจจะเป็นใบ้ไปตลอดทั้งชีวิตและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆแล้วก็ไม่เพียงเท่านี้การที่เราต้องเปิดปากยอมรับพระองค์ก็มีความเกี่ยวข้องกับการนำไปสู่ความรอดเช่นเดียวกันหรือการได้รับความรอดต่อหน้ามนุษย์ซึ่งในโรมบทที่สิบข้อสิบตรงนี้กล่าวว่าด้วยว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอดดังนั้นถ้าเราเชื่ออยู่ในใจคนอื่นก็ไม่รู้แต่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าเราก็ได้รับการโปรดให้ชอบธรรม แต่เราก็ยังไม่ได้รับความรอดต่อหน้าผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเราต้องการได้รับความรอด เอเมนอย่างครบสมบูรณ์ในแง่หนึ่งก็ได้รับความรอดต่อหน้ามนุษย์ด้วยก็เราก็จำเป็นต้องยอมรับพระองค์ด้วยปากเอเมนยอมรับพระองค์ด้วยปากตรงนี้ก็หมายความว่าปากของเราต้องก็ต้องเป็นพยานและกล่าวว่าเราได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็เราต้องหาโอกาสที่จะยอมรับต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยต่อหน้าผู้อื่นอยู่เสมอไม่ว่าเราติดต่อกับใครเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆของเราทันทีที่มีโอกาสเราต้องบอกว่าฉันเชื่อพระเยซูแล้วดังนั้นเนี่ยยิ่งเปิดปากพูดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เมื่อเราเปิดปากพวกเขาจะชัดเจนทันทีว่าเราเชื่อพระเยซูแล้วเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ได้รับความรอดแล้วคือรอดจากท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ อืมดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แย่มากถ้าหากว่าเราไม่พูดเอเมนแต่ถ้าเราเริ่มพูดแล้วเราก็จะก้าวหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่พูดสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นใบ้ไปตลอดทั้งชีวิตไม่สามารถเป็นพยานให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ ไม่เพียงเท่านี้เราก็จะมองเห็นว่าสำคัญมากโดยการที่เรายอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยไม่เพียงเราได้รับความรอดเอ่อจากคนที่ไม่เชื่อหรือจากท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อแต่ก็จะช่วยตัดปัญหาหลายอย่างเอ่อที่เราจะมีด้วย เอเมนดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีประโยชน์อยู่เมื่อเราเนี่ยยินดีเป่าประกาศว่าเราเป็นผู้เชื่อ คนอื่นเนี่ยก็จะไม่มาชวนเราไปทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเมื่อเขามองเห็นว่าเราเป็นผู้เชื่อเขาก็จะไม่ชวนเราไปกราบไหว้รูปเคารพหรือทำสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ทำให้เราได้รับความรอดจริงๆในท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ และไม่เพียงเท่านี้ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับพระองค์มโนธรรมของเราก็จะฟ้องร้องด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราไม่ไม่ได้เป่าประกาศว่าเราเป็นผู้เชื่อแต่ว่าเราไปนั่งอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อพวกเขาเนี่ยอาจจะด่าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเอ่อพูดไม่ดีเกี่ยวกับพระองค์เรานั่งอยู่ที่นั่นเราก็ไม่สามารถพูดอะไรภายในเรามโนธรรมก็ไม่ผ่านแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเชื่อในพระองค์เราเป่าประกาศว่าเราเป็นผู้เชื่อดังนั้นเนี่ยเราก็ชัดเจนพวกเขาเนี่ยก็รู้ว่าเขาไม่สามารถพูดสิ่งของด้านลบ ในองค์พระเจ้าเนี่ยต่อหน้าเราได้ ก็ตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ยกตัวอย่างให้เรามองเห็น เหมือนกับเรานั่งคุยกันอยู่แล้วก็พวกเขาเนี่ยด่าพ่อแม่ของเราโดยที่เขาไม่รู้ว่าอ๋อคนที่เขาด่าอยู่นั้นเป็นพ่อแม่ของเราเราก็นั่งอยู่เฉยๆแกล้งผสมลงไปกับเขาด้วยอย่างนั้นหรือ เราตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีสันติสุขจริงๆเพราะเช่นเดียวกันองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงสละชีวิตเพื่อช่วยเราให้รอด ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องยืนหยัดเป็นพยานให้กับพระองค์แล้วก็ต้องกล้าลุกขึ้นเปิดปากยอมรับพระองค์ว่าฉันเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ผู้เชื่อคนหนึ่งต้องยินดีเป่าประกาศว่าตัวเองเป็นผู้เชื่อไม่ว่าจะอยู่ในสังคมใดต่อหน้าใครเราต้องฉวยโอกาสที่เป่าประกาศว่าเราเป็นผู้เชื่ออย่างแท้จริง คำถามข้อที่สองเราอาจจะบางคนเนี่ยก็คิดว่าเราแค่ประพฤติตัวดีก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปเป่าประกาศหรอกว่าเราเป็นผู้เชื่อหรือยอมรับพระองค์ด้วยปาก ตรงนี้เนี่ยก็มีบางคนก็เข้าใจผิดคิดว่าใช่เราเชื่อแล้วเราก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาก็มองเห็นอ๋อพระเจ้าในตัวของเราเองแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เราไม่สามารถใช้การประพฤติที่ดีมาแทนที่การยอมรับด้วยปากได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตคนอื่นก็จะสงสัยว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นคนเคร่งศาสนามากขึ้นเราปรับปรุงแก้ไขตัวเองตามธรรมชาติก็ได้แต่ถ้าหากว่าเราเป่าประกาศว่าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูและการประพฤติที่เปลี่ยนไปของเราก็เป็นเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเป็นเช่นนี้น่ะพวกเขาก็จะสามารถรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางการดำเนินชีวิตของเราจริงๆดังนั้นเราต้องมีการประพฤติที่ดีด้วยและเราก็ต้องยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยปากด้วยเช่นเดียวกัน คำถามข้อที่สาม เวลาจะยอมรับองค์พระเจ้าเนี่ยด้วยปากเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความอายอยู่ข้างใน แล้วเราจะมี ชัยชนะเหนือความรู้สึกอายนี้ได้อย่างไร ตรงนี้เรามองเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาเราเราจะยอมรับพระองค์ต่อหน้าคนอื่นเราก็รู้สึกอายแปลกๆอยู่ข้างในจริงๆแล้วความอับอายนี้ก็มาจากซาตานที่ทำการงานอยู่ภายในเราดังนั้นหนทางก็คือเราต้องฝึกฝนวิญญาณแห่งความเชื่อของเราแล้วก็โดยเฉพาะในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อหกถึงข้อเจ็ดให้เรามองเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ประทานวิญญาณที่ขลาดกลัวให้กับเราแต่ประทานวิญญาณที่มีฤทธิ์เดชความรักและสติสัมปชัญญะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในตัวเองไม่ฝึกฝนวิญญาณเราก็จะขลาดกลัวแต่ว่าถ้าเราฝึกฝนวิญญาณของเราเราก็จะมีชัยชนะเหนือความอายทุกอย่างเอเมนเป็นพยานให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ไม่เพียงเท่านี้เราต้องมองเห็นว่ากระแสของโลกนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกอายเพราะว่าทุกคนเนี่ยยกย่องวิทยาศาสตร์ยกย่องโอ้สิ่งต่างๆยกย่องการเงินต่างๆมากมายในโลกนี้แต่กลับโอ้ไม่สนใจองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วกลับดูถูกองค์พระเยซูเจ้าชาวนาซาเรตดังนั้นวันนี้เนี่ยนี่ก็คือกระแสของโลกนี้ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นกระแสที่จอมปลอมเพราะจริงๆแล้วเราต้องมองเห็นว่าการไม่เชื่อพระองค์ต่างหากเป็นเรื่องที่ที่น่าอายเอเมนการที่เมาเหล้าอ๋อสัมมาเลเทเมาอยู่ในความมืดทำบาปต่างๆควรจะเป็นเรื่องที่น่าอายแต่วันนี้คนมากมายกลับโอ้อวดในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราไม่ควรจะ ดำเนินชีวิตตามสายตาของของคนอื่นแต่เราต้องมองเห็นว่าองค์พระเยซูเจ้าผู้นี้พระองค์ทรงรักเราทรงตายบนกางเขนเพื่อเราแบกความบาปของเราและความอับอายของเราบนกางเขนแล้วดังนั้นวันนี้เอเมนเราจำเป็นต้องกล้าที่จะยอมรับพระองค์ต่อหน้ามนุษย์เอเมนเพราะว่าการยอมรับพระองค์ต่อหน้ามนุษย์นี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นเรื่องที่มีสง่าราศีเพราะว่าเราไม่ต้องพินาศนิรันดร์ไม่ถูกพระเจ้าปรับโทษไม่ถูกพิพากษาไม่ต้องพรากจากพระพักตร์ที่สง่าราศีของพระเจ้าชั่วนิรันดร์ดังนั้นเนี่ยวันนี้การที่ผู้คนฝังความรู้สึกอับอายไว้บนตัวเราไม่ถูกต้องเลยเราต้องลุกขึ้นอย่างห้าวหาญเป่าประกาศว่าเราเป็นของพระเจ้าเราควรชื่นชมยินดีและรู้สึกมีสง่าราศีในพระองค์ต่างหากดังนั้นการที่เราเป็นผู้เชื่อจึงเป็นเรื่องที่สง่าราศีอย่างแท้จริงเอเมน